วันนี้นะครับเรามา ลูกโต้งชนวัว นะอยู่หลัง เซ็นทรัลบางนา ถ้าใครมาทางอุดมสุข ก็เส้นลัดไป เซ็นทรัลบางนานะครับ ก็ จะมาถึงร้านนี้ ลูกโต้ง ชนวัว นี่ทางเข้า ลูกโต้งชนวัว อันนี้ก็เป็นบริเวณครัวนะครับ ลูกโต้งชนวัว อ๋อมี ลุงอ้วนกินกระเที่ยวมาด้วย แล้วก็ชีพจรลงพุง แสดงว่าลุงอ้วนเคยมา เราเป็นไอ้อ้วนเราก็ตามรอยลุงอ้วนมา อันนี้เรามาคิวเต็ม นะยังไม่ได้ที่นั่ง เนี่ย ลูกโต้งชนวัว ดูป้ายร้าน ร้านของใครนะ
น็อตวลิต
น็อตวลิต เหรอ
ใช่
น็อตวลิตเนี่ย
น็อตวอลิส
วรลิตอ๋อ
น็อตวอลิส
เขาเป็นใครอ่ะ
อ้าวก็เป็นดาราพิธีกรไง
อ๋อเป็นดาราพิธีกรเหรออ๋อ รายการอะไรไม่รู้
รายการนี่ไง
<laughs> ฮะ
ของมดดำแฉไง
อ๋อรายการแฉ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันคนไหนไม่เคยดู <laughs> นะ นี่ลูกโต้งชนวัวเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในเราจะรู้ว่า มันอร่อยขนาดไหนทำไมคนถึงรอคิวนี่เรา ได้คิวที่14อันนี้เราหยิบเมนูมาดูนะ ลูกโต้งชนวัวมีอะไรกินบ้าง มีหมูตุ๋นหมูสไลด์ หมูตุ๋นยาจีน น้ำใสโบราณหมูต้มยำน้ำโบราณอ๋อเขามีหลายอย่างนะ อ๋อเมนูมีหลายหน้า มีเนื้อตุ๋นหม้อหิน น่าสนใจ มี ของกินเล่นมีอะไรบ้าง ของกินเล่นมีกุ้ยช่ายทอด
อืม
เกี๊ยวปลาทอด ไส้กรอกแดงทอด ลูกชิ้นเนื้อปิ้งลูกชิ้นหมูปิ้งโอ้เอาอย่างละหนึ่งเลยดีกว่า นะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่งโอเค เนี่ยครับชื่อร้านลูกโต้งชนวัว ตอนแรกดูข้างนอกมีภาษาจีนนึกว่าร้านคนจีน อ๋อไม่ใช่
ลูกค้าสั่งข้าวรอสักครู่นะคะ อืม อืม แม่รสชาติ
อันนี้เนื้อเปื่อย
แล้ว
ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ แต่โอเคอยู่
มาไม่รู้มาได้ เหรอ อ้าวจะกินนี้ด้วยเหรอมีย่าเห็นไปด้วย
อืม
นะ
อืม เต็มปากเลย รสชาติดีอร่อยครับ